พร้อมนะครับ ผู้ใดกำลังลอยกระทงอยู่ตอนนี้ก็ขึ้นมาซื้อดอกไม้ก่อน
ขึ้นมาซื้อดอกไม้ดอกละสิบบาทค่ะ มีเหรียญสิบเหรียญห้าเหรียญบาทได้เบิร์ทุกเหรียญค่ะพี่น้องจกในถุงในไทยมาซื้อมาอุดหนุนกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
แม่ ได้เบิร์ดทุกเสียง ยกออกมา ครับเรียนเชิญเลยนะครับ ตอนนี้เรากำลังรอให้ผู้ประกวดนั้นมายืนโชว์ความสวยก่อน
มอบได้เลยค่ะช่วงนี้เป็นเป็นเป็นช่วงมอบมอบดอกไม้ค่ะ
มอบดอกไม้ได้มอบดอกไม้ได้นะครับ ช่วงนี้เลยนะครับ ดอกละสิบบาทเท่านั้นนะครับหนึ่งดอกหนึ่งคะแนนนะครับ ผู้ใดได้หลายที่สุดมีรางวัลขวัญใจนะครับ
อันเพิ่นว่าดอกไม้คือซื้อยากนะคะดอกไม้อันเหลือเหลือบ่ค่ะดอกไม้ยางออกมาขายก็ได้ค่ะเพิ่นว่าเขาไปซื้อยากยากว่าซั่นค่ะไทยบ้านเพิ่นอยากอยากอุดหนุนนะค่ะ
ดอกไม้ย่างออกมาขายก็ได้เด้อเพิ่นว่า เพิ่นว่าซื้อยากใช่ไหม ฟัง แมนฟังทางพี่นะครับ ฟังทางพี่นะ
อันยางยางออกมาขายก็ได้ค่ะเพิ่นเพิ่นเพิ่นไปเขาไปซื้อยากไหมค่ะอันมีใบลอยใบพันเขาเจ้าโชว์อยู่พี่ค่ะเขาเจ้าสีเมาก็มีค่ะ
แมนแมนแมนเพิ่นโชว์ บอกว่าอยากจะได้เยอะๆหน่อยว่าสันด้านหน้าเวทีหน่อยครับ ดอกไม้ครับคณะกรรมการครับ นี่มาฟังท่านอีกเพิ่นสิจกเงินสื่อบัดที่นี่เนาะมีจักบาทเพิ่น
เหรียญสิบเหรียญหาอยู่ในถุงในไทยกระจกมาเป็นกำลังแรงใจให้
แมนครับสวยๆ
ผู้เข้าประกวดนางนพมาศจำแลงของเฮาด้วยค่ะพี่น้องค่ะ
ครับผมตอนนี้นางนพมาศของเขายืนหน้าแถวนะครับ ตรงหน้าท่านคณะกรรมการนะครับ ให้ย่นโฉมนะครับ
แม่นล่ะค่ะกะรอรับดอกไม้จากอ่า
ครับผม
พี่น้องชาวจุมจัง
จากพี่น้องน้ำ ตอนนี้สามารถให้ดอกไม้นะครับ
ให้ได้เลยนะคะสามารถมอบดอกไม้ให้ได้เลยนะคะหนึ่งดอกต่อ
อ่าเขาเชียร์เบอร์ใด ถูก หนึ่งคะแนนนะครับสื่อหลายๆหลอดรถสิบดอกอันก็ขอแถมน้ำเพิ่นก็ได้ดอกมั้ง
หนึ่งคะแนน
<laughs> สิบดอกหนึ่งร้อยบาทแล้วสันสิบเอ็ดดอกได้ไหม <laughs> นะครับผมตอนนี้นะครับอันนี้คือชมหน้าผู้เข้าประกวดนะครับ
จูชู้ขึ้นก็ได้ค่ะดอกไม้อยู่ทางใดอันพ่อแม่พี่น้องเข้าบ่เห็นค่ะหาซื้อเลือกซื้อยากว่าสันค่ะเพิ่นว่าเพิ่นมีเงิน
แมน ช่วยเพื่อนเด้อตรงไหนขายดอกไม้สู้ๆให้แนวสันนะ
เพิ่นมีเงินเต็มถุงเต็มไทยอะค่ะแบ่งร้อยแบ่งพันเพิ่นหันหาซื้อยากค่ะ
เออ กำลังจกแล้วตอนนี้จกแล้วโอ๊ยคือไปยากแต่ค่าค่าลูกหลานมาสนะ
จกแล้วจกแล้วค่ะ ให้กำลังใจลูกหลานพี่น้องเฮาเนาะค่ะ
เอามอบเลยนะครับมอบเลยนะครับ มอบเลยดอกไม้สวยๆนะครับ จากทางกองกองประกวดของเรานะครับผมเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับ หลังจากที่ให้คณะกรรมการได้รวบรวมคะแนนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะประกาศผลผู้ได้ห้าคนสุดท้ายนะครับ ก็คือเข้ารอบตัดสินโดย โดยการถามคำถามนะครับ เพื่อทดสอบปฏิภาณไหวพริบและก็ทัศนคติของผู้เข้าร่วมประกวดทั้งห้าคนนะครับ
ซึ่งในรอบตอบคำถามของเรานะคะเราก็จะมีทั้งหมดห้าซองคำถามด้วยกันนะคะโดยให้ผู้เข้าประกวดสุ่มหยิบซองคำถามด้วยตนเองเพื่อเป็นการยุติธรรมให้กับผู้เข้าประกวดนะคะ
ครับ ครับผมรออีกอึดใจเดียวครับ เราจะได้รู้แล้วว่าใครเป็น ห้าคนสุดท้าย นางนพมาศจำแรงของเทศบาลตำบลจุมจังนะครับ ปีการศึกษาสองเอ่อปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิว่าปีการศึกษาเราจะอยู่โรงเรียนหลง
โอ้ <laughs> พิธีกรลงเรียนกันลงนานลงหลัง บอกแต่ปีการศึกษาเนาะค่ะคุณเจ
ลงลง ครับผมตอนนี้ตอนนี้รอรับดอกไม้อยู่แมนบอครับ รอรับดอกไม้อยู่ เอาอันย่างย่างข้างหลังก็ได้ว่าสันพูดว่าอันอยากซื้ออยู่แต่ว่าอันอยู่ข้างหลังมูแม้ว่ากล้าเขามาไกลว่าสัน ตอนนี้ยิ้มสวยๆไว้นะครับ ยิ้มสวยๆให้ท่านคณะกรรมการไว้ ตอนนี้กำลังรอผลห้าคนสุดท้ายอยู่นะครับ รอผลห้าคนสุดท้ายอยู่นะครับ รออยู่นะครับ นิดนึงอีกนิดใจเดียวหน่อยๆ
แมนค่ะพ่อแม่พี่น้องจะเฝ้ากับนิปากันเด้อค่ะสิมาเหลือแต่พิธีกรสองคนนี่ค่ะ
แมน นะครับ <laughs> ก็ได้แต่ว่าแต่ว่าเบิ่งอยู่ข้างหลังหลายคนอยู่
แมนค่ะประมาณอู้จะมันเขาเจ้าลังไหลไข่ย่อยมาเต็มงานนี้เนาะน่าซื่นอกซื่นใจแทนเท่าจุมจังนะคะ
แมน แมนครับ ใช่ แมนครับจับจองดอกไม้หนึ่งคะแนนก็คือหนึ่งดอกหนึ่งดอกสิบบาท
หนึ่งดอก สิบบาท
<laughs> นะครับโอ้บรรยากาศสะพานขาวตอนนี้ก็สวยนะครับ
สามารถถ่ายถ่ายรูปบันทึกภาพตอนนี้ก็ได้เด้อค่ะงามกำลังงามเบิงพระจันทร์เนาะค่ะเบิงพระจันทร์เบิงดาวเบิงน้ำเบิงธรรมชาติน้ำกันมือนี้ปีหนึ่งมีหนึ่งเทือหลังจากสถานการณ์โควิดเฮาโดนรู้หลายปีเนาะค่ะคุณเจกว่าเฮาสิได้มาเฮ็ดตรงนี้มาจัดงานบ่งบอกถึงความสมัครสมานค่ะความสมัครสมานสามัคคี
ใช่บันทึกสวย แมน แมนครับ แมน โอ้หลายเติบ หลายปีมากๆหลายปีมากๆครับ ถูก ความสมัครสมานสามัคคี นะครับเรื่องนี้
ตกไทยตกลาว
แปลว่าปีนี้นี่คือถือว่าจัดได้ยิ่งใหญ่นะครับยิ่งใหญ่แต่ปีหน้าแห่งสียิ่งใหญ่ก็หนีนะครับคุณพ่อนายกเพิ่นบอกไว้แล้ว
แมนค่ะ สมเกียรติ สมเกียรติเทศบาลตำบล
ตำบลจุมจังนะครับผมแน่นอนนะครับแต่ปีนี้ยังถือว่าใหญ่เพราะว่าเฮามีแหล่งน้ำนะครับธรรมชาติก็คือลำห้วยจุมจังของเรานี่แหละนะครับตอนนี้มอบดอกไม้หรือยังจ๊ะมอบดอกไม้หรือยัง โอ้ตอนนี้มี มีมีคะแนนดอกไม้ เสมอกันอยู่ครับคุณครูผัก ทำยังไงดีครับต้องมีคนเชียร์แล้วแหละครับตอนนี้ฮะ
เสมอ เสมอกันกี่เบอร์คะครูเจคะ
เขาบอกว่าสองเบอร์สองเบอร์
สองเบอร์
ซอกันซอกันไปก่อน
อันดอกไม้เขาเบิดไปเนาะค่ะดอกไม้ดอกไม้ที่ขาย
โอ้ยเบิร์ดละบอ โซ่สู้ไอ้บางในใส่เนาะขอเสียงดอกไม้หน่อยเร็ว
อ่ะชูชูค่ะตอนนี้เสมอกันอยู่สองเบอร์ค่ะ
<laughs> ตอนนี้มีมีเสมอกันนี่เฮ็ดจังไดเนาะนี่เนาะรางวัลขวัญใจนี่แบ่งกันบ่ได้เด้แบ่งครึ่งบ่ได้เด้ <laughs> เพิ่นสิมอบไปผู้เดียวได้บ่ทีนี้เนาะนะครับตอนนี้ต้องมีเดี๋ยวกำลังแล้วกำลังแล้วกำลังคุยกันแล้วตอนนี้เนาะนะครับผม
หรือ
มอบได้นะครับดอกละสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะหรือว่าพี่น้องสิไปซื้อมามาอีกก็ได้เด้อค่ะสิได้คะแนนให้มัน
แมน แมน
ให้ขาดกันไปเลยเนาะค่ะคุณเจค่ะ
ถูกต้องนะครับเพราะว่าการซื้อนี่ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการทำบุญน้ำกันน้ำนะครับรวมกิจกรรมด้วยกันอะไรนะฮะ ไฟใหม่กระทง
ไฟใหม่ ไฟใหม่กระทงค่ะไฟใหม่กระทงอยู่ทางทาง
ไฟ ไฟใหม่กระทงกัน อันเขาก็ลุ้นหน้าดับในเรื่องครับ <laughs> ที่จากไหนน้อยจะสีดับได้ <laughs> ว่ายน้ำลงไปว่าสันนะ <laughs> นะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวมีดูอยู่นะครับน่าจะไม่ไม่เป็นไรเนาะนะครับหรือว่าเป็นอยู่ไหมฮะ <laughs> ขอให้เจ้าหน้าที่ดูหน่อยนะครับผม <laughs> โอเคครับก็เดี๋ยวเข้ากลับเข้ามาสู่เวทีการประกวดตอนนี้รอผลคะแนนอยู่ นะครับรอผลคะแนนอยู่ห้าคนสุดท้ายนะครับห้าคนสุดท้ายที่จะได้เข้ารอบ
ใช่ค่ะแล้วก็
ตอบคำถาม
รอคะแนนขวัญใจชาวจุมจังนะคะ
อ่า โอ้โห วันนี้ขอขอบคุณท่านผู้สนับสนุนหน่อยสักนิดนึงได้ไหมครับคุณครูผักครับตอนนี้ผู้สนับสนุนของเราเยอะมากเลยแล้วก็จะมีรางวัลตามมาเยอะมากๆเลยนะครับขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะครับได้แก่
ไม่ ไม่ว่าจะเป็นเทศบาลตำบลจุมจังค่ะ
นะครับมีเม Green Solution นะครับศูนย์รวมความงามความสวยที่คุณสัมผัสได้
พิซซ่ามานาค่ะอร่อยมากๆเลยนะคะทานมาแล้วค่ะครูเจค่ะ
New Shop นะครับร้านขายเสื้อผ้าและโค้ชสอนขายของออนไลน์
ลาสัญญาร้านนวดเพื่อผิวที่สวยงามไปนวดมาแล้วค่ะครูเจอู้สบายรับนวดไปกันรับไปจะมันพันดีผิวดำๆนี่ขาวเลยไปตากแดดก็เลยดำแล้วตอนนี้
แมนว่าสุดยอด สุดยอดโอ้ยน่าสุดยอดนะครับร้านน้ำมันจุ้มจังอ้อยนะครับ
แล้วก็ร้านมารวยซูเปอร์นะคะ
ร้านถูกและดีมีมาตรฐานซุปเปอร์เฮงนะครับโอ้ย
ร้านนี้ร้านนี้ครูเจไปซื้อของประจำค่ะเพิ่นขายถือถือเพิ่นบริการยิ้มแย้มแจ่มใสมีหอดรหัสสมาชิกบางมือเพิ่นก็มีแบบว่าจับสลากของรางวัลด้วยค่ะแม่นค่ะสุดยอดเลยร้านนี้ไปอุดหนุนได้เนาะอยู่จุ่มจังของเฮานี่เองนะคะ
ป่ะ แมนบอสุดยอด อ๋อสุดยอดครับสุดยอดครับ ตอบ แมน ถูกต้องเลยครับผม
แล้วก็ร้านปิยนัทพาณิชย์ค่ะ
โรงสีข้าวอดิศรหมู่สิบสี่
ลงสีขาวสุดยอดเลยค่ะแล้วก็คุณวัฒนาศรีพอนะคะหัวหน้าพัฒนาการอำเภอนามนค่ะ
แล้วก็คุณประเดิมทิพย์เจริญ
แล้วก็คุณปราณีตลบหอมจากกรุงเทพมหานครค่ะ
และก็ต้า Google ต้า Google สนับสนุนถ้วยรางวัลจากเยอรมนี
สุดๆนะคะ
สดๆนะครับขอเสียงตบมือให้กับผู้สนับสนุนหลักของเราหน่อยนะครับผม โอเคนะครับตอนนี้ สิบอกใครว่าจังใดดีเนาะ <laughs> คือตื่นเต้นแน่นอน อัน อันผู้อันผู้นั่งอยู่หันกันอ่าผู้ทุ่มผู้เชียร์กันกำลังตื่นเต้นนะครับกำลังตื่นเต้นนะครับเดี๋ยวให้นางงามของเรานะครับยืนแถวเป็นเรียงหน้ากระดานนะครับไม่ต้อง slope ก็ได้นะครับเพื่อที่จะได้ก้าวออกไปข้างหน้าได้นะครับขยับมาข้างหลังน้อยหนึ่งก็ได้ครับ ตรงที่อ่าเสื่อก็ได้ครับโอเคครับสวยๆนะครับยืนแบบหน้ากระดานเลยครับ ยืนแบบหน้ากระดานเลยนะครับก็นี่ก็ตอนนี้นะครับทางทีมงานของเรากำลังรวบรวมคะแนน เป็นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้มาออกมาแล้วครับจากคณะกรรมการทั้งห้าท่านนะครับพี่น้องครับ
โอ้ตื่นเต้นมากเลยค่ะครูเจคะตอนนี้คะแนนก็อยู่
ครับผม ในมือเรียบร้อยแล้ว
ในมือของพวกเราทั้งสองคนสั่นค่ะครูเจคะสั่นหนาว
อูสั้นเลย <laughs> หนาวเป็นหนาวอ๋อเพื่อนยับเข้ามาอีกหน่อยนึงเนาะโอเคเนาะ
ผู้ผ่านเข้ารอบเป็นคนที่สองนะคะ
อ่า
ตอนนี้ก็จะเหลืออยู่
สุดยอดมาก เหลืออีกสามหมายเลข
กี่ที่คะสามที่
สามที่สามที่ตื่นเต้นตื่นเต้น
สามที่เพื่อเพื่อที่จะเข้ารอบห้าคนสุดท้ายนะคะ
เน้นย้ำอีกรอบนึงครับคุณครูผักตอนนี้เรายังไม่ได้เรียงลำดับคะแนนนะครับแค่เพียงประกาศตามหมายเลขเท่านั้นนะครับผู้เข้ารอบห้าคน
ผู้เข้ารอบห้าคนสุดท้ายนะคะแล้วก็คนที่สามค่ะครูเจที่ผ่านเข้ารอบห้าคนสุดท้ายได้แก่
โอเคครับ ต่อไปไหมต่อไปไหม ได้แก่ ได้แก่หมายเลข
เชียร์ได้นะคะเชียร์ได้นะคะ
หมายเลข หมายเลขห้าครับผมหมายเลขห้าครับ สิรวิทย์
หมายเลขห้าน้องโอมของเรานะคะจากจุมจัง
น้องโอมน้องโอมนี่
จุมจังหมู่ไหนคะคุณเจ
หมู่หนึ่งหมู่หนึ่ง
หมู่หนึ่ง
คุณคุณแม่เพิ่นมาซุ่มอยู่อันนี้ <laughs> นะครับสวยสดงดงาม
ก็จะเหลือสองสองที่นะคะ
ใช
ที่จะผ่าน่เข้ารอบห้าคนสุดท้ายนะคะแล้วก็
ตื่นเต้นนะ อ๋อเก็บได้นะครับ อ่าเพื่อนบอกว่าขั้นขั้นหน่อยนิดนึง ใครที่ทำโทรศัพท์หายนะครับ ติดต่อรับได้ที่พิธีกร
เป็นโทรศัพท์ยี่ห้อซัมซุงนะคะสามารถติดติดต่อได้ที่ทางเวทีนะคะ
อ่า ติดต่อรับได้ ด้านหลังข้างเวทีแล้วกันนะฮะ โอเคครับ พร้อมหรือยัง ขอเสียงซาวดังๆนิดหนึ่ง <laughs> ผู้ที่เข้ารอบห้าคนสุดท้าย คนที่สี่ได้แก่หมายเลข
เชียร์ได้นะคะ เชียร์ได้นะคะ
หมายเลขไหนฮะเชียร์ได้ครับ หมายเลข หมายเลขเก้าครับผม
หมายเลขเก้าน้องกุ๊กกิ๊กนะคะ น้องกุ๊กกิ๊กของเรานะคะ
กุ๊กกิ๊ก โอ้โห
สวยงามมากนะคะถ้าเดินอ่อนช้อยสวยงามนะคะ
สวยงามมาก ครับ เหลือเท่าไหร่ครับ เหลือหนึ่งหมายเลขเท่านั้น
ใช่ค่ะ เหลืออีกหนึ่งตำแหน่งนะคะสำหรับเข้ารอบห้าคนสุดท้ายนะคะ
ครับผม อันนี้อยากให้เสียงคุณครูผักบ้าง ลองดูสิ
สำหรับหมายเลขสุดท้ายนะคะ ที่ผ่านเข้ารอบของเรานะคะ
<laughs>
ได้แก่หมายเลข
หมายเลขไหนครับห้าคนสุดท้ายคนสุดท้ายครับ หมายเลข
หมายเลขแปดค่ะ
หมายเลขแปดครับ โอ้โห สุดยอดมากๆอันนี้คือผู้ที่เข้ารอบห้าคนสุดท้ายนะครับขอเสียงปรบมือสุดๆแน
ขอเสียงปรบมือสุดๆให้กับ ค่ะให้กับอีกทั้งสามสามท่านที่บ่ผ่านเข้ารอบนะคะเนาะ
่ ใช่ครับ ใช่ครับ อันนี้ก็สำหรับรอบนี้ก็ถือว่าผู้ที่เข้ารอบห้าคนสุดท้ายนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับเก่งมากๆนะครับต้องมีความสามารถพิเศษทั้งท่วงท่าการแนะนำตัวนะครับที่ทำให้ทางคณะกรรมการนั้นตัดสินว่า สมควรที่จะเข้ารอบห้าคนสุดท้ายแล้วเข้าสู่รอบการตอบคำถามครับ เดี๋ยวในช่วงนี้เราจะมอบอะไรก่อนไหมฮะหรือว่ายังไงฮะ
ใช่ค่ะเป็นเป็นเป็นรางวัลกิฟต์อ่ะรางวัลพิเศษนะคะเป็นในส่วนของ
ฮะ
gift voucher นะคะวิตามินหน้าใสมูลค่าเท่าไหร่คะคุณเจ
มูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทจำนวนสามรางวัล
ปาร์ อันพิธีก่อนก็ยังไปเฮ็ดแต่ว่ามีให้เฮานะสิ
gift gift voucher ให้พิธีกรได้ไหมเลยฮะ <laughs> โอเคครับ อ่ะผู้ที่เดี๋ยว อ๋อชื่อคนมอบนะครับเดี๋ยว
สปอนเซอร์สปอนเซอร์เรา
สักครู่หนึ่งนะครับพอดีว่าสคริปต์เยอะนะครับ <laughs> กำลังปีนหาอยู่นะครับผมปีนหา <laughs> อีกสักครู่หนึ่งนะครับผมก็ใน ในช่วงนี้นะครับก็จะเดี๋ยวจะมอบรางวัลพิเศษก่อนนะครับซึ่งเป็น gift voucher นะครับเกี่ยวกับการวิตามินผิวใสนะครับวิตามินผิวใสนะครับมูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทจำนวนสามรางวัลนะครับจากมีเม สกินโซลูชันนะครับ ผู้ที่ได้รับ gift voucher วิตามินผิวใสนะครับได้แก่
ก็จะมีทั้งหมดกี่ท่านด้วยกันคะสามท่านด้วยกันเนาะสามสามท่านด้วยกันนะคะ
มี มีสามรางวัลนะครับ อ่า ครับผมมีในช่วงนี้นะครับขอเรียนเชิญนะครับคุณมริดาสุจาชารีเจ้าของมีเมสกินโซลูชันนะครับและก็พิซซ่ามานานะครับเรียนเชิญมอบรางวัลด้านหน้าด้านข้างหน้าเลยครับผมข้างหน้านางงามเลยครับ <laughs> ข้างหน้านางงามเลยนะครับผมอันนี้คือเจ้าของทางมีเมสกินโซลูชันนะครับและก็พิซซ่ามานาของเรานะครับที่ได้มอบรางวัลพิเศษนะครับก็คือ gift voucher วิตามินผิวใสมูลค่า พันห้าร้อยบาทจำนวนทั้งหมดสามรางวัลด้วยกัน
สามรางวัลด้วยกันนะคะเราก็จะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราจะก็จะขออนุญาตประกาศหมายเลขที่ได้รับรางวัล
ครับผม ได้ ได้รับ gift voucher
gift voucher วิตามินหน้าใสมูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทเลยนะคะได้แก่หมายเลข
ครับผม หมายเลขสิบครับอ่า
และก็หมายเลข
หมายเลขห้าครับอีก
และก็สุดท้ายนะคะในส่วนของรางวัล gift voucher วิตามินหน้าใสมูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะได้แก่หมายเลข
หมายเลขเจ็ดครับอ่าอันนี้คือสามรางวัลนะครับมูลค่าหนึ่งพันห้าร้อย
ขอเสียงปรบมือสวดๆค่ะ
บาทจากเจ้าของมีเมสกินโซลูชันนะครับและพิซซ่ามานานะครับคุณมาริดาสุจาชารีนะครับถือว่าเป็นรางวัลอีกนะครับมีอีกไหมฮะ gift voucher
ใช่ค่ะวันนี้รางวัลของเราค่อนข้างที่จะเยอะแยะมากมายนะคะ
<laughs> เยอะมาก เยอะจริงๆ
พิธีกรยังสับสนกับรางวัลเลยค่ะค่อนข้างเยอะมากนะคะ
เปิดไปเปิดมารางวัลเยอะมากนะครับเนี่ยมองดูเนี่ยพิธีกรอยากจะได้ gift voucher ด้วยนะ <laughs> โอเคครับผมต่อไปจะเป็นมีมีมอบอีกใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็จะเป็นในส่วนของรางวัล gift voucher บำรุงผิวนะคะมูลค่า หนึ่งพัน บาทสองรางวัลนะคะจาก
อ่านั้น จากทางอ่ามีเมอ่า
สกินโซลูชัน
สกินโซลูชันนะครับผมนะครับและ
สองรางวัลด้วยกันนะคะ
เดี๋ยวให้คุณมาริดาสุจาชรีนะครับอยู่ต่ออีกนิดหนึ่งสองรางวัลครับมีใครได้บ้างครับคุณครูผักครับ
ได้แก่
ฮะ
หมายเลข
หมายเลข
หนึ่งค่ะ
หมายเลขหนึ่งครับอันนี้ได้รางวัลนะครับเป็น gift voucher นะครับบำรุงผิวมูลค่า หนึ่งพันบาทนะครับ
หนึ่งพันบาทค่ะแล้วก็
และก็อีกหนึ่งคนครับที่ได้รางวัล
ได้แก่ หมายเลข
เก้าครับอ่าอันนี้ก็ได้ gift voucher บำรุงผิวนะครับมูลค่า หนึ่งพัน บาทด้วยกันนะ
รางวัลของเราเยอะแยะมากมายจริงๆค่ะครูเจ
เยอะมากยังไม่หมดนะยังไม่หมดนะ
ยังไม่หมดค่ะยังไม่หมดค่ะครูเจ
<laughs> เยอะมากๆ
ก็จะเป็นในส่วนของอ่ารางวัลขวัญใจผู้ช่วยนะคะ
อ๋ออันนี้เป็นรางวัลขวัญใจของแม่ผู้ช่วยผู้จัดงานเลยนะคุณแม่คนนี้นะฮะแต่ว่าในโอกาสนี้ต้องขอขอบคุณนะครับคุณมริดาสุจาชารีนะครับเจ้าของมีเมสกินโซลูชันนะครับและพิซซ่ามานานะครับที่ให้เกียรติมอบรางวัลทั้งห้ารางวัลนะครับที่เป็น gift voucher นะฮะ ขอเรียนเชิญท่าน คุณพี่นะครับคุณพี่ดีกว่าคุณพี่ประดับดาวนะครับด้านหน้าเวทีนะครับเพื่อที่จะมอบรางวัลนี้นะฮะ
ค่ะคุณพี่ประดับดาว รางวัล แต่งกายงามนะคะ
แต่งกายงามนะครับเป็นตัวแทนจากร้านมารวยซูเปอร์นะครับ สำหรับ ผู้ที่ได้รางวัลแต่งกายงามได้แก่หมายเลข
หมายเลข
ห้าครับ
ห้าค่ะงดงามมากๆเลยนะคะการแต่งกายทั้งการเดินนะคะการแต่งกายก็บ่งบอกถึงความเป็นชาวกาฬสินธุ์ชาวจุมจังของเรานะคะโดยผ้าสบายสีแดงนะคะ
สวยมาก โอเคครับ